ถ้าพูดถึงสถานที่ที่ลึกลับที่สุดในโลกนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่สำหรับดิฉันแล้วเนี่ยไม่มีที่ไหนจะเท่าทวีปแอนตาร์กติกาได้เลยค่ะ
อืม จริงครับ
มันคือดินแดนน้ำแข็งที่ทั้งโดดเดี่ยว หนาวเย็นสุดขั้ว แล้วก็เต็มไปด้วยปริศนา วันนี้เราเลยจะมาลองขุดกันให้ลึกไปเลยค่ะ ว่าภายใต้แผ่นน้ำแข็งหนาเป็นกิโลกิโลเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ครับ จากข้อมูลที่เราได้มานี่ก็มีตั้งแต่เรื่องพีระมิดโบราณไปจนถึงฐานทัพลับเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องราวของแอนตาร์กติกานี่มันน่าทึ่งตรงที่ว่ามันมีครบทุกรสชาติเลยครับ คือตั้งแต่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน ไปจนถึงทฤษฎีสมคบคิดที่ฟังแล้วก็อดคิดตามไม่ได้จริง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่เห็นภาพชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า เรื่องของพีระมิดในแอนตาร์กติกา
ๆ ครับผม
คือในปี 2016 มันมีภาพถ่ายดาวเทียมออกมาจากเทือกเขาเอลสเวิร์ธ แล้วมีคนไปเจอเข้ากับยอดเขาแห่งหนึ่งที่หน้าตามันเหมือนมหาพีระมิดแห่งกีซาเป๊ะๆเลยอะค่ะ
มีสี่ด้านคมกริบยอดแหลม
ชาติได้ มันดูสมมาตรเกินไปมากอะ
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด แต่ในทางธรณีวิทยาเนี่ยเขามีคำอธิบายที่น่าทึ่งอยู่นะครับ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่านูนาแท็ก
นูนาแท็ก
ครับนูนาแท็กลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนยอดเขาที่โผล่พ้นธารน้ำแข็งขึ้นมา แล้วก็ถูกลมความเย็นกัดเซาะมาเป็นล้านล้านปีเลยครับ
อ๋อ นึกภาพออกแล้วค่ะ เหมือนภูเขาที่โผล่ขึ้นมาจากทะเลน้ำแข็ง
ใช่เลยครับ จนเกิดเป็นรูปทรงแบบนี้ขึ้นมาได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากก็คือยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นในเทือกเขาแอลป์ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมากแต่ถึงแม้คำอธิบายเรื่องนูนาแท็กจะฟังดูมีเหตุผลนะคะ
ครับ
ไอการที่มันมีสี่ด้านที่ดูเป๊ะขนาดเนี้ย มันก็ยังน่าสงสัยอยู่ดี เพราะว่ายอดเขาส่วนใหญ่ที่ถูกกัดเซาะ มันมักจะเรียบแค่ด้านสองด้านไม่ใช่หรอคะ
นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์กับทฤษฎีเริ่มมาบรรจบกัน คือในทางธรณีวิทยา การเกิดสี่ด้านที่สมมาตรเนี่ย มันเป็นไปได้แต่ว่าน้อยมากครับ
อืม
มันจึงไม่แปลกเลยที่คนจะตั้งทฤษฎีว่า หรือว่านี่อาจจะไม่ใช่ฝีมือธรรมชาติ แต่เป็นฝีมือของอารยธรรมโบราณ
เหมือนกับที่เราเห็นพีระมิดในอียิปต์หรือเม็กซิโก
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อถกเถียงที่น่าสนใจมาก
แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่พีระมิดนี่สิคะ ในแหล่งข้อมูลยังพูดถึงภาพถ่ายดาวเทียมที่เจอวัตถุแปลกๆอีก อย่างสิ่งที่ดูเหมือนประตูสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดมหึมาบนหน้าผา
โห
คือมันใหญ่พอที่เครื่องบินจะบินเข้าไปได้สบายๆเลย หรือภาพที่ดูคล้ายกับบันไดที่แกะสลักเข้าไปในภูเขา แล้วก็ทอดทางไปสู่ถ้ำมืดๆอีก
พอเห็นของพวกนี้มารวมกันความคิดที่ว่าเป็นฝีมือมนุษย์มันก็ยิ่ง
ใช่ค่ะ มันก็ยิ่งดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเลย
แน่นอนว่าปรากฏการณ์พวกนี้ก็อาจจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกันครับ ทั้งการเคลื่อนตัวของน้ำแข็ง การละลายที่ไม่สม่ำเสมอ
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้มันลึกลับขึ้นไปอีกก็คือ แหล่งข้อมูลบอกว่าภูมิประเทศพวกนี้มันไม่คงที่ครับ บางปีก็โผล่มาให้เห็นชัดๆ บางปีก็ถูกหิมะทับจนหายไป แล้วก็กลับมาใหม่
เหมือนเล่นซ่อนหากับเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอพูดถึงโครงสร้างที่อาจจะเก่าแก่นับล้านปีแบบนี้ มันก็ทำให้อดคิดถึงอดีตของทวีปนี้ไม่ได้เลย ว่าจริง ๆ แล้วก่อนที่มันจะกลายเป็นน้ำแข็ง มันเคยมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่คะ
เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันได้ดีมากครับ เพราะว่าแอนตาร์กติกาไม่ได้หนาวเหน็บแบบนี้มาตลอด ในอดีตมันเคยเป็นทวีปที่เขียวชอุ่มมากก่อน
จริงเหรอคะ
มีหลักฐานชัดเจนเลยครับ อย่างที่คณะสำรวจของโรเบิร์ตฟอร์แกนสกอตไปเจอซากใบไม้คล้ายต้นบีชตั้งแต่ปี 1912
โห
หรือที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการค้นพบป่าที่กลายเป็นหิน คือเจอต้นไม้สูง 7 เมตรที่ยังอยู่ในสภาพหยั่งรากอยู่เลยครับ นี่คือภาพของป่าฝนเขตอบอุ่นเมื่อ 100 ล้านปีก่อน
ไม่อยากจะเชื่อเลยจากป่าฝนกลายเป็นทะเลทรายน้ำแข็ง มันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรภูมิอากาศของโลกครับที่เกิดขึ้นช้าๆ เป็นล้านล้านปี แต่ที่น่าสนใจคือจากการขุดเจาะแกนน้ำแข็งลึกลงไป เราเจอหลักฐานของละอองเรณูจากทุ่งทุนราที่มีอายุแค่ 12 ล้านปีเท่านั้นเอง
โห 12 ล้านปี
ซึ่งในทางธรณีวิทยาถือว่าไม่นานเลยครับ
อ๋อ ไม่นานเลยเหรอคะ
ครับ หมายความว่าบางพื้นที่ของแอนตาร์กติกาเพิ่งจะถูกแช่แข็งไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
พอได้ยินแบบนี้คำถามที่แวบเข้ามาในหัวทันทีเลยก็คือ เป็นไปได้ไหมว่าเคยมีคนอยู่ที่นั่นก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นน้ำแข็ง
อืม
แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะบอกว่าไม่น่าใช่นะคะ เพราะมนุษย์เราเพิ่งเกิดขึ้นมาแค่ 300,000 ปี แต่น้ำแข็งมันเก่ากว่านั้นตั้ง 14 ล้านปี แต่ว่ามันก็ดันมีของปริศนาอย่างแผนที่ Piri Reis ที่วาดขึ้นในปี 1513 โผล่ขึ้นมานี่สิคะ
ใช่เลยครับ
ที่มันแสดงแนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกาในสภาพที่ไม่มีน้ำแข็ง ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงในยุคนั้น
นี่คือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับ มีนักประวัติศาสตร์ชื่อชาลส์แฮปกูดตั้งทฤษฎีที่โด่งดังมากว่าพีรีเรสอาจจะไม่ได้วาดเองทั้งหมด
อ๋อ แต่เป็นการคัดลอกและรวบรวมข้อมูลมาจากแผนที่ของอารยธรรมโบราณที่สาบสูญซึ่งมีความรู้ด้านการเดินเรือที่ล้ำหน้ากว่าที่เราจะจินตนาการได้
ถึงแม้ว่าทฤษฎีนี้จะถูกนักวิชาการกระแสหลักโจมตีอย่างหนักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เหตุผลที่มันยังคงน่าหลงใหลอยู่ ก็เพราะมันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์ ที่อยากจะเชื่อว่าในอดีตเคยมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้
จากบนพื้นผิวที่เต็มไปด้วยปริศนา คราวนี้เราลองดำดิ่งลงไปใต้แผ่นน้ำแข็งกันบ้างดีกว่าค่ะ ดิฉันสนใจเรื่องทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็งมาก โดยเฉพาะทะเลสาบวอสต็อก ที่ได้ยินว่ามันถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมาเป็น10 ล้านปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณ 15-25 ล้านปีเลยทีเดียว ลองนึกดูนะครับว่ามันคือระบบนิเวศที่ถูกปิดผนึกไว้อย่างสมบูรณ์ ก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดเสียอีก
โอ้โห
ทีมนักวิทยาศาสตร์รัสเซียใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่าจะเจาะน้ำแข็งหนาเกือบ 4 กิโลเมตรลงไปถึงผิวน้ำได้สำเร็จ แล้วเขาเจออะไรบ้างคะ
คือสิ่งที่ค้นพบในทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็งต่างๆ เนี่ย มันเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตไปเลยครับ ที่ทะเลสาบเมอร์เซอร์ เราพบแบคทีเรียที่อยู่ได้ในความมืดสนิทและแรงกดดันมหาศาล
อืม
หรือที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือการค้นพบสิ่งมีชีวิต คล้ายฟองน้ำที่เกาะอยู่ใต้หิ้งน้ำแข็ง ซึ่งอยู่ห่างจากทะเลเปิดและแสงอาทิตย์ถึง 260 กิโลเมตร
260 กิโลเมตร
ครับ มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าชีวิตมีความทรหดกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก
โห พอได้ยินเรื่องระบบนิเวศในความมืดเรานึกภาพตามนี้มันเหนื่อยจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างที่ดิฉันว่ามันแปลกสุดๆเลยก็คือ น้ำตกเลือดค่ะ
Blood Falls
ใช่ค่ะ ภาพที่เห็นคือน้ำสีแดงเหมือนเลือดสดๆ ไหลออกมาจากธารน้ำแข็งสีขาว มันคืออะไรกันแน่คะ
ปรากฏการณ์นี้เบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์ของมันน่าทึ่งไม่แพ้ภาพที่เห็นเลยครับ น้ำสีแดงนั่นคือน้ำเค็มจัดที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็ก
กลับมันไหลมาจากทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็งที่ถูกกักไว้มานานกว่า 5 ล้านปี พอได้ออกมาสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศเป็นครั้งแรก ธาตุเหล็กในน้ำก็ทำปฏิกิริยาออกซิเดชัน
อ๋อ ขึ้นสนิมทันที
ใช่เลยครับ หรือพูดง่ายๆก็คือขึ้นสนิมทันที เลยกลายเป็นสีแดงสดแบบที่เราเห็น ดังนั้นสิ่งที่ดูเหมือนปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ จริง ๆ แล้วกลับเป็นกุญแจสำคัญที่อาจทำให้เราเข้าใจการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้เลย
เพราะอะไรคะ
เพราะในน้ำนั้นมีจุลินทรีย์ที่อยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน ซึ่งอาจจะเป็นโมเดลของสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสก็เป็นได้ครับ
จากเรื่องวิทยาศาสตร์สุดขั้ว เราลองเปลี่ยนมาดูเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติกันบ้างดีกว่า ในแหล่งข้อมูลพูดถึงตำนานที่เล่ากันในหมู่นักสำรวจ อย่างเรื่องนินเจน
อืม
สิ่งมีชีวิตสีขาวขนาดยักษ์ รูปร่างคล้ายมนุษย์หรือ เรื่องความรู้สึกประหลาดของคณะสำรวจของแชคเคิลตันที่รู้สึกเหมือนมีคนที่สี่เดินตามอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ทีมมีกันแค่3คน เรื่องพวกนี้มันมีคำอธิบายไหมคะ
ในทางจิตวิทยา อธิบายได้ว่ามันเป็นผลมาจากสภาวะที่เรียกว่า sensory deprivation ครับ
การถูกตัดขาดจากการรับรู้
ใช่ครับ ความโดดเดี่ยวสุดขั้ว ความเงียบงัน และสภาพแวดล้อมที่ขาวโพลนไปสุดลูกหูลูกตาเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสมองและสภาพจิตใจของมนุษย์ได้อย่างรุนแรงเลย
ทำให้เกิดภาพหลอนขึ้นมาได้
ใช่ครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคำอธิบายนี้อาจไม่ได้ไขปริศนาได้ทั้งหมด มันยังคงมีพื้นที่สีเทาที่เปิดให้เราได้จินตนาการต่อไป
มาถึงตรงนี้เราเห็นแล้วว่าแอนตาร์กติกามีทั้งปริศนาทางธรรมชาติและเรื่องเล่าเหนือจริง แต่บทบาทของมนุษย์เองนี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นปริศนาที่ซับซ้อนที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของนาซีเยอรมนี
ใช่ครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของทฤษฎีสมคบคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของทวีปนี้เลย
ที่ส่งคณะสำรวจไปที่นั่นในปี 1938 ถึง 1939
ครับ เป้าหมายอย่างเป็นทางการของนาซีคือการหาแหล่งน้ำมันปลาวาฬและปักหมุดอ้างสิทธิ์ในดินแดน แต่ข่าวลือที่แพร่สะพัดหลังสงครามคือเรื่องการสร้างฐานทัพ 211 หรือฐานทัพลับใต้แผ่นน้ำแข็ง
แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีก เมื่อเรือดำน้ำยูโบ๊ทของเยอรมันสองลำ ไปโผล่ที่อาร์เจนตินาหลังสงครามจบไปแล้วหลายเดือน
ใช่ครับ ซึ่งมันก็โหมกระพือข่าวลือว่า พวกเขาอาจจะไปส่งใคร หรืออะไรบางอย่างที่แอนตาร์กติกามาก่อน แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานทางกายภาพของฐานทัพนี้เลยก็ตามนะครับ
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อสหรัฐส่งกองกำลังทหารที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไปยังแอนตาร์กติกาในปี 1946 ในชื่อปฏิบัติการไฮจัมป์
Operation High Jump
ใช่ค่ะ นำโดยพลเรือเอกริชาร์ด อีเบิร์ด คือมันใหญ่โตเกินกว่าจะเป็นภารกิจสำรวจทางวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดามาก
อืม
แล้วภารกิจก็จบลงกระทันหันก่อนกำหนดหลายสัปดาห์ เลยมีคนตั้งทฤษฎีว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาไปรบกับฐานทัพนาซีที่นั่นหรือเปล่าคะ
และเรื่องราวที่ดังที่สุดที่ผูกกับพลเรือเอกเบิร์ดก็คือ เอกสารที่อ้างว่าเป็นบันทึกกลับของเขาครับ ที่เล่าว่าเขาได้บังเอิญขับเครื่องบินเข้าไปในช่องเปิดขนาดใหญ่
แล้วก็ไปเจอหุบเขาที่อบอุ่นเขียวขจี
ใช่ครับ มีสัตว์โบราณอย่างแมมมอธเดินอยู่ จากนั้นก็ถูกนำทางโดยยานบินประหลาด ไปพบกับอารยธรรมใต้พิภพที่ชื่อว่าอากาธา
อากาธา
ครับ ที่มาเตือนมนุษยชาติเรื่องการใช้อาวุธนิวเคลียร์
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะคะ แต่ถึงบันทึกกลับนี้จะไม่เคยถูกยืนยันว่าเป็นของจริง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มันไปสอดคล้องกับบทสัมภาษณ์จริง ๆ ของพลเรือเอกเบิร์ด
อืม
ที่เขาเคยเตือนว่าในอนาคต สหรัฐอาจถูกโจมตีโดยศัตรูที่บินข้ามขั้วโลกมาได้ ซึ่งนักทฤษฎีก็มองว่านี่คือคำใบ้ถึงสิ่งที่เขาไปเจอมาจริง ๆ
และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ทฤษฎีสมคบคิดทั้งหมดนี้ ดูน่าเชื่อถือขึ้นมา ก็คือสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา ปี 1959 ครับ
อ๋อ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับว่าทำไมสองมหาอำนาจคู่สงครามเย็น อย่างสหรัฐกับโซเวียต ถึงยอมจับมือกันง่าย ๆ แล้วประกาศให้ทั้งทวีปเป็นเขตปลอดทหาร
ห้ามกิจกรรมทางทหารทุกชนิด และควบคุมการเข้าถึงอย่างเข้มงวด
ใช่ครับ สำหรับนักทฤษฎีแล้วการร่วมมือที่ดูผิดวิสัยนี้มันเหมือนเป็นการยอมรับโดยนัยว่าที่นั่นมีบางสิ่งที่สำคัญและอันตราย เกินกว่าที่ชาติใดชาติหนึ่งจะควบคุมได้
และทางที่ดีที่สุดคือต้องปิดตายมันเอาไว้จากโลกภายนอก
ใช่ครับ
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว แอนตาร์กติกาเป็นเหมือนกระจกสองด้านเลยนะคะ ด้านหนึ่งสะท้อนความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง เป็นทะเลทรายน้ำแข็งที่เคยเป็นป่าฝน
ครับ
เป็นดินแดนที่ดูไร้ชีวิต แต่กลับเต็มไปด้วยระบบนิเวศสุดขั้วที่ซ่อนอยู่ แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็สะท้อนจินตนาการและความกลัวของมนุษย์เราออกมาได้อย่างไม่รู้จบ
ใช่ครับ แต่ถ้าเราดึงกลับมาสู่ความเป็นจริงในปัจจุบัน ตามที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นเนี่ย ภัยคุกคามหรือผู้บุกรุกที่แท้จริงของแอนตาร์กติกาในวันนี้ อาจจะไม่ใช่เอเลี่ยนหรือฐานทัพลับ
อืม
แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจริง ๆ ที่เราพาเข้าไปเอง อย่างพวกสปีชีส์ต่างถิ่นที่ติดไปกับเรือ หรืออุปกรณ์วิจัย แล้วก็ไปรุกรานระบบนิเวศที่เปราะบางของที่นั่น
แต่ผู้บุกรุกที่น่ากลัวที่สุดก็คือ
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับคำถามที่ว่าแอนตาร์กติกาจะกลับมาเขียวขจีอีกครั้งหรือไม่ มันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตหรือทฤษฎีอีกต่อไป แต่มันคือความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อทั้งโลกอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย
ใช่ครับ
น่าคิดมากเลยค่ะ ตลอดการคุยของเราวันนี้ แหล่งข้อมูลได้นำเสนอการบุกรุกสองรูปแบบในแอนตาร์กติกา รูปแบบแรกคือการบุกรุกในจินตนาการ และทฤษฎีสมคบคิด ทั้งฐานทัพลับ อารยธรรมที่สาบสูญ
อืม
ส่วนอีกรูปแบบคือการบุกรุกที่เป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นตัวเล็กๆ และภาวะโลกร้อนที่ค่อยๆ คืบคลานเข้าไปอย่างเงียบๆ คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ การบุกรุกรูปแบบไหนกันแน่ที่สุดท้ายแล้ว จะกลายเป็นผู้เปิดเผยความลับของทวีปแห่งนี้ และกำหนดอนาคตของมันคะ